Fire in my soul.
And as far as I can see, I just need privacy. Plus a whole lot of tree, fuck all this modesty. I just need space to do me.
โย่สวัสดีครับผมท่านผู้ชม วันนี้ก็อยู่กับผมเช่นเคยนะครับกับเกม FIFA Online 3เหมือนเดิม แล้ววันนี้นะครับผมจะมาแนะนำนักเตะแบ็กซ้ายแล้วก็แบ็กขวาที่ราคาไม่แพงแต่บอกเลยครับว่าแรงแน่นอน ซึ่งนักเตะที่ผมจะแนะนำเนี่ยเป็นนักเตะ 2015 ที่จะอัพเป็น 2016 เร็วๆนี้แหละเพจจีมเขาประกาศแล้วก็ไปดูกันหน้าเพจเกม FIFA Online 3เลยกันนะครับซึ่งตัวแรกที่ผมจะแนะนำเนี่ยคือเฮกเตอร์เบเดลินโอ้ยคนนี้บอกเลยนะครับว่าชีวิตจริงเนี่ยก็เก่งมากแล้ว ในเกมใน patch หน้าเนี่ยก็เก่งเหมือนกัน ดูอายุเพียง 21 เอง และเดส่วนสูงนะครับ น้ำหนักก็ถือว่าไม่แย่นะ แล้วดู status ข้างล่างดิ อือหือ นี่มึงวิ่งอย่าง The Flash เลยนะเนี่ย 90 อ่ะ โอ้โห speed ต้น 90 ความเร็ว 85เย็ดเคแต่ว่า status อย่างอื่นเนี่ย ผมว่ายังแย่อยู่นะ อย่างเข้าปะทะเนี่ยก็ยังน้อย อย่างแข็งแกร่งเนี่ยก็ยังน้อยเหมือนกัน แต่ว่าอย่างอื่นก็โดยรวมก็ถือว่ายังใช้ได้นะ ส่วนด้าน work rate เนี่ยขึ้น 3 ลง 2 มันก็ไม่แย่หรอกถ้าเกิดคุณจะไปเล่นแบบแบ็กซ้ายบุกเนี่ยบุกกระหน่ำเนี่ย <laughs> ก็ผมก็แนะนำตัวนี้แล้วกันนะ ใน patch หน้า 2016 มาดูราคาในตอนนี้หน่อยแล้วกันนะ ราคาเบเนลินตอนนี้ก็ 1M 7 แสนก็ถือว่าไม่แพงเท่าไหร่นะ เพราะว่ามัน status ใน patch หน้าเนี่ยมันจะอัพค่อนข้างเยอะ คนก็เลยแบบขายแพงไปหน่อยอะ <laughs> ส่วนผมแนะนำนะครับ ให้ซื้อสักบวก 5 มันเก่งนะ ผมเคยใช้อยู่ประมาณบวก 6 อ่ะ ใน patch นี่แหละ ในทีมหลักผมเนี่ย เพราะว่าแม่งวิ่งโคตรเร็วเลย ดู status ดิ โอ้โห ดูดิ บวก 5 วิ่ง 95 โอ้โห กองหลังเร็วๆอย่างเงี้ย หายากนะ แบ็กซ้ายแบ็กขวาเงี้ย หายาก ผมขอแนะนำนะครับ ถ้าเกิดชอบก็ซื้อไว้ใช่ถ้าเกิดไม่ชอบก็แล้วแต่มาตัวที่ 2 นะครับมาเซโลชาวบราซิล เล่นให้กับเรอัลมาดริดบอกเลยครับว่าตัวนี้ไม่มีใครแทนได้แน่นอนในสโมสรเรอัลมาดริดนะ ไม่มีใครที่มาแทนที่คนนี้ได้สักทีเลย ซึ่งบอกเลยนะครับว่าเก่งมากตัวจริง แล้วก็ในเกมนี้ก็เก่งเหมือนกัน ดู status โดยรวมครับ patch หน้าเนี่ยเป็น 81 นะ ซึ่งใน patch เนี่ยมัน status แค่ 79 เอง แต่ว่า patch หน้าเนี่ย status 81 ซึ่ง status โดยรวมเนี่ยก็ถือว่ามันเก่งนะสำหรับมาเซโลเนี่ยผมก็ถือว่าเป็นแบ็กซ้ายคนหนึ่งที่คุณภาพยอดเยี่ยมเลยแหละเห็นคนใช้เยอะนะ ผมก็ใช้เหมือนกันตัวเนี่ยแล้วผมชอบด้วย ส่วนลักษณะผมก็ถือว่าไม่แย่นะคล้ายๆเบเนลินอะแต่ว่าแค่ตัวเล็กกว่ากันแหละ แต่ว่าโดยรวมเนี่ยอย่างอื่นเนี่ยบอกเลยครับว่าสมบูรณ์แน่นอนสายจะบวก 5 ก็บอกเลยครับว่าเก่งแล้วตัวเนี้ยบวก 5 เก่งแน่นอน ไม่เก่งให้เตะเลยอะจริงๆตัวเนี้ยยอมรับเก่ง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 เรื่องแย่งบอลเนี่ยยอด แต่ว่า skill ก็4ดาวอะตัวเนี้ยในชีวิตจริงน่ะโอ้โหเล่นท่า skill โคตรเยอะเลย แต่แม่งน่าจะอัพเป็น 5 ดาวเนี่ยจะดีกว่านี้ <laughs> มาดู ราคามาเซโลในตลาดตอนนี้หน่อยละกันนะครับ ราคามาเซโลตอนนี้ก็ 2M ประมาณ 2M แหละ ไม่น่าเกินนี่หรอกผมว่า ส่วนบวก5ก็แค่100กว่า M แค่นั้น ก็ถือว่าไม่แพงนะ ใน patch เนี่ยใช้กระบอก 5 ผมก็ว่ามันเก่งแล้วนะ status ขึ้นด้วยเนี่ย คนจะใช้เยอะนะตัวเนี้ย เพราะว่ามันเก่งอ่ะ ผมว่ามันเก่ง เป็นแบ็กซ้ายที่คนหนึ่งที่เก่งเลยแหละ มาครับตัวที่ 3 นะอเล็กซานโด คนนี้บางคนก็อาจจะรู้จักนะ แต่บางคนก็อาจจะไม่รู้จักก็ได้ ผมก็ไม่รู้เหมือนกัน แต่ว่าผมอยากแนะนำให้คนที่แบบมีงบน้อยอ่ะ อยากให้ใช้ตัวนี้นะ เพราะอะไร เพราะดู work rate ครับ ขึ้น 3 ลง 3 มันขึ้นแล้วก็มันขึ้นสุดอ่ะ แล้วก็ลงสุดอ่ะแบ็คอย่างเงี้ย บอกเลยครับว่าหายากจริงๆ แบ็คซ้ายเงี้ย ส่วนความสูงเรื่องหุ่นเนี่ยดูดีครับ180น้ำหนัก 78 ถือว่ามันดีนะครับ ดูถ้าเกิดเทียบกับมาเซโลนะครับ มาเซโลแค่ 174 เอง แต่ว่าอเล็กซานโดมันสูงกว่า ก็แปลว่าลูกโหม่งเนี่ยมันจะได้ แต่ว่าสิ่งที่ด้อยกว่าคือ speed ต้น แล้วก็ความเร็วเงี้ยมันจะด้อยกว่าไง แต่มาเซโลเงี้ยความเร็วเงี้ยมันเร็วอยู่แล้วมาเซโลแต่ว่าตัวเนี้ยมันจะได้แทนเรื่องการโหม่งบอลนะครับ 76 ส่วนมาเซโลอะไรเงี้ยมันแค่ 68 เอง ซึ่งน้อยมาก แต่ว่าอเล็กซานโดเนี่ยมันจะเป็นแบ็กซ้ายที่แบบถนัดเรื่องการโหม่งอ่ะ ผมแนะนำนะครับ คนที่แบบมีงบน้อยอ่ะซื้อตัวนี้ครับมาใช้แล้วคุณจะติดใจจริงๆ ซื้อแค่แบบบวก5ถ้าเกิดมีตังค์เนี่ยจะบวก8ไปเลยครับ แต่ว่า patch หน้าเนี่ยมัน status ไม่เพิ่มนะ ก็จะ7เหมือนเดิมแหละ ราคาในตลาดตอนนี้ครับเนี่ย300,000เอง เอ้ย ถูกนะ ถูกจริงๆนะ แค่300,000อ่ะ คุณไปซื้อบวก5มาเลยอ่ะ ซื้อแค่บวก5มาใช้ก็มันถือว่าเก่งอะนะ ซื้อแค่บวก5มาใช้เนี่ย ถ้าเกิดมีตังค์อีกหน่อยก็ซื้อแม่งบวก8ไปเลย เก่ง รับรองแน่นอน คุณไม่มีตังค์เยอะก็ซื้อมาใช้ซะ ตัวที่ 4 ครับเดเนียลคาวาฮาวตัวนี้ผมชอบเป็นส่วนตัวนะ ตัวที่เดเนียลคาวาฮาวตัวนี้เป็นตัวที่ผมชอบมาก เป็นการส่วนตัวนะ เพราะว่าผมชอบมันอะผมชอบก็เลยเอามันมาด้วย ผมไม่ค่อยชอบเท่าไหร่นะในเกมอะแต่ว่ามันก็เก่งแหละ แต่ว่ามันเตี้ยไปหน่อยแล้วกันคาวาฮาวเนี่ย มันเก่งแต่ว่ามันเตี้ย ก็มันเก่งแต่ว่ามันเตี้ยนั่นแหละ อย่างอื่นก็ถือว่าดีนะ ด้านสไลด์อะไรอย่างเงี้ย เข้าปะทะอย่างเงี้ย ก็ถือว่า1-1เนี่ย ก็ถือว่ากินขาดนะเดี๋ยวนี้คาวาฮาวเนี่ย แต่ว่ามันหลุดบ่อยอะในด้านแย่นะ มันมีด้านแย่ด้วย ก็คือมันหลุดบ่อย ชอบหลุดบ่อย ชอบวิ่งขึ้นไปหน้าเยอะเกินไปอย่างเงี้ย <laughs> ผมไม่ค่อยชอบเท่าไหร่แบ็คที่แบบวิ่งไปหน้าเยอะเกินไป work rate แบบ 3 อ่ะ เนี่ยเห็นไหม work rate 3 ขึ้น 3 ลง 2 แต่ว่าถ้าเกิดชอบก็ซื้อมาใช้นะครับ ตัวเนี้ยผมก็แนะนำเหมือนกัน มันก็ราคาไม่แพงหรอกตัวเนี้ย มาดูราคาตลาดหน่อยแล้วกัน เนี่ยราคาตลาดก็ 700,000 800,000 เนี้ย บวก 5 ก็ 63M ก็ถือว่าแพงนะ เนี่ยซื้อบวก 7มาเลยเนี่ย <laughs> แค่ 378M เอง เกิดชอบตัวนี้นะครับก็ซื้อนะ มันก็ status ตอนเนี้ย 74 patch หน้ากลายเป็น 77 ก็เก่งนะ เป็นแบ็คขวาคนเดียวของมาดริดที่ผมคิดว่ามันเก่งกว่าดานิโลอ่ะ <laughs> โอ้โหดานิโลลงทีไรแม่ชิบหายทุกทีเลย แย่จริงๆดานิโลเนี่ย ผมเลยชอบตัวนี้มากกว่าไง มาครับนักเตะตัวที่ 4 ออริเย่เตะให้กับปารีสแซงต์แชร์แมงหรือ PSG นั่นเอง นักเตะรู้ไหมครับทำไมผมถึงแนะนำตัวนี้ มันราคาไม่แพงเลย แล้วดู work rate ครับ ขึ้น 3 ลง 3 และดูความอึดนะครับ 87 นี่คือบวก1นะ นี่คือบวก1นะครับ แล้วดูการกระโดดมัน เรื่องลูกโหม่งอะไรอย่างเงี้ย มันก็พอได้นะ มันก็ไม่ได้แย่มาก แล้วก็อายุยังไม่เยอะเท่าไหร่นะครับ ส่วนความเร็วเนี่ยก็ถือว่าด้อยไปนิด แต่ว่าถ้าเกิดใช้สักบวก5บวก7อย่างเงี้ย ไม่ก็บวก8ไปเลย ดู โคตรแหลมเลย กระโดดเนี่ย โอ้โห898อ่ะ ก็ถือว่าไม่แย่นะตัวเนี้ย ถ้าเกิดคุณชอบตัวนี้ก็ซื้อมาใช้ได้ มาดูราคาในตลาดหน่อยแล้วกันนะครับ ราคาตลาดเนี่ยก็แค่ 200,000 เองนะ มันไม่แพงเลย status ตอนเนี้ยแค่ 73 แต่ว่าใน patch หน้าก็อัพไม่ค่อยเยอะหรอก แต่ราคาก็ประมาณนี้แหละใน patch หน้า ก็ผมแนะนำนะครับตัวเนี้ย ใครที่แบบไม่ค่อยมีตังค์เยอะเนี่ย ไม่ค่อยมีแบบมีทุนเยอะอะก็ใช้ตัวนี้ดู มันเก่งนะผมว่า work rate มันดีอะ ซื้อมาประมาณสักบวก5ถ้าเกิดมีบวก5ก็ซื้อมาซะ แต่ไม่ค่อยมีใครลงขายหรอก <laughs> ก็นักเตะที่ผมแนะนำไปเนี่ยเป็นนักเตะที่ผมคิดว่ามันจะเก่งนะครับ ถ้าเกิดผมทำผิดพลาดอะไรก็ขอโทษจริงๆนะครับ ถ้าเกิดถูกใจ ถ้าเกิดอยากให้ผมจัดอันดับนักเตะตัวไหน หรือว่าอยากให้ผมจัดอันดับนักเตะอะไรก็คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปด้านล่างเลยแล้วกันนะครับ บ๊ายบายครับ แล้วเจอกันคลิปหน้าครับ
ถ้าหากคุณชอบใจอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และอย่าลืมกด Subscribe ด้วยนะครับผมเพื่อคุณจะได้ไม่ต้องพลาดคลิปใหม่ๆนะครับ ก็แล้วเจอกันใหม่ครั้งหน้าครับ บ๊ายบาย